ด้านนายวีระกานต์มุสิกพงศ์นะคะก็ยืนยันค่ะว่าประชาชนที่รักประชาธิปไตยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นจะรอความชัดเจนคำวินิจฉัยเรื่องการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญโดยที่นปชนั้นจะเดินหน้าสนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยต่อไปค่ะ นายวีระกานต์มุสิกพงศ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่ยอมรับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยจะรอคำวินิจฉัยที่ชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องของกกต.ที่ให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่หลังจากที่คู่กรณีของทั้งสองฝ่ายได้เข้าชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ อย่างไรก็ตามนปชยืนยันพร้อมเดินหน้าสนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยต่อไปแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพยายามยื้อเวลาเรื่องดังกล่าว และเชื่อว่าไม่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไรกระบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริงก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อต่อต้านระบอบเผด็จการทุกรูปแบบ นายวีรการยกตัวอย่างนักต่อสู้เพื่อความเสมอภาคในประเทศอินเดียที่ใช้วิธีการสันติอหิงสาจนได้รับชัยชนะและเชื่อว่าการต่อสู้ของนปชที่ยึดหลักการเดียวกันจะได้รับชัยชนะในการต่อสู้เช่นกัน
พี่น้องทั้งหลาย อย่าไป วิตกทุกข์ร้อน อย่าไปต้องการเห็นชัยชนะวันพรุ่งนี้ ไม่จำเป็น กินทีละคำ กินทีละคำ ไปถึงสิบห้าคำเมื่อไหร่มันก็เต็มท้องเมื่อนั้นแหละ
ส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ยื่นข้อเสนอปฏิรูปประเทศเพื่อโค่นล้มรัฐบาลนั้นนายวีรการเห็นว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ การระดมมวลมหาประชาชนยึดกรุงเทพมหานครไม่ได้แสดงถึงชัยชนะแต่เป็นการเดินถอยหลังเห็นได้จากผ่านมากว่าสี่เดือนจากเดิมที่ยึดกรุงเทพล่าสุดเหลือเพียงแค่ยึดสวนลุมพินีเท่านั้น ดังนั้นนปชจึงต้องเดินหน้าเคลื่อนไหวต่อไปเพื่อหยุดกระบวนการหลอกลวงประชาชนของนายสุเทพผู้ต้องหาในคดีกบฏ